วันนี้มีขนมอร่อยมาฝากอีกแล้วค่ะ ขนมอันนี้ไม่ใช่ขนมทั่วๆไปที่เคยทำนะคะ แต่ว่ามีเทคนิคการทำคือขนมนี้ทำจากหน่อไม้สดค่ะ ใครจะคิดล่ะคะว่าหน่อไม้สดที่ทำกับข้าวกินทุกวันเอามาทำขนมได้อร่อยมาก มาดูวิธีการทำเลยจ้า
วัตถุดิบอันแรกที่เราต้องใช้นะคะ หน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้สดปอกให้เรียบร้อย ชั่งให้ได้800 กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาหน่อไม้มาสับนะคะ สับหน่อไม้ค่ะ บางคนจะใช้ขูดก็ได้แล้วแต่นะคะ สับเป็นเส้นบางๆ อย่าให้เส้นใหญ่นะคะ เวลาสับเราใช้เน้นเส้นบางๆนะคะ เส้นบางๆเล็กๆค่ะ บางคนก็ใช้หน่อไม้หวานนะคะ ใครมีหน่อไม้หวานใช้หน่อไม้หวาน แต่ถ้าไม่มีใช้หน่อไม้ขมก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ หน้านี้หน่อไม้กำลังออกเยอะๆนะคะ เหมาะสำหรับการทำขนมแบบนี้มากเลยค่ะ ตอนนี้หน่อไม้สับของเรานะคะ สับหมดแล้วค่ะ หน่อไม้สดที่เราสับนี่ชั่งมา800 กรัมนะคะ พอสับเรียบร้อยเสร็จแล้วส่วนผสมต่อไปค่ะ เกลือนะคะ เตรียมเกลือโรยเกลือไป2ช้อนชาค่ะ โรยเกลือไปนะคะ หลังจากโรยเกลือเสร็จแล้วนะคะคลุกเคล้าเกลือกับหน่อไม้ให้เข้ากัน และคลุกเคล้าก็บีบเล็กน้อยนะคะ คือบีบเกลือกับหน่อไม้ คือคั้นเกลือกับหน่อไม้นั่นเอง ถ้าใครเป็นหน่อไม้ขมนะคะ เกลืออาจจะเพิ่มปริมาณได้นะคะ ถ้าเป็นหน่อไม้หวานก็แค่2ช้อนเหมือนของเราก็พอ แต่ถ้าเป็นหน่อไม้ขมก็เป็นสัก3ช้อน4ช้อนก็ได้นะคะ จากที่หน่อไม้สดเต็มถาดเมื่อสักครู่นี้พอนวดเกลือแล้วก็จะยุบ เอากระทะตั้งไฟค่ะ หน่อไม้ที่เราสับเมื่อสักครู่นี้ เอาหน่อไม้ใส่กระทะลงไปเลยค่ะ หลังจากเอาหน่อไม้ใส่กระทะเสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำเปล่า ใส่ลงไปพอท่วมๆหน่อไม้นะคะ ทัพพีเกลี่ยๆพอเราต้มหน่อไม้มาครบ10 นาทีค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟได้เลย หลังจากปิดไฟเสร็จแล้วเราตักหน่อไม้นะคะ ตักหน่อไม้ออกจากน้ำร้อน เสร็จแล้วเอามาใส่ในน้ำเย็นค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ หน่อไม้หลังจากที่เราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ บีบค่ะ บีบเอาน้ำออกนะคะ บีบเอาน้ำออก เตรียมกะทิมานะคะกะทินี่350 ml ใส่กะทิลงไปเลยค่ะนี่เราเน้นหัวกะทินะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะใส่ลงไป150 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายสีแดงๆแบบนี้นะคะ200 กรัม อันนี้น้ำตาลนะคะถ้าใครไม่มีถ้วยตวงช้อนตวงก็ใช้วิธีกะเอาก็ได้นะคะกะแล้วก็ชิมความหวานตามชอบค่ะ เดี๋ยวเราก็คนนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายละลาย หลังจากเราคนจนน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บละลายดีเสร็จแล้วนะคะส่วนผสมต่อไปค่ะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะเกลือครึ่งช้อนชา คนเกลือให้ละลายแป๊บหนึ่งค่ะ ต่อไปเตรียมแป้งข้าวเหนียวมานะคะแป้งข้าวเหนียวถ้าใช้ช้อนตวงแบบนี้ก็4ช้อนถ้าชั่งก็30 กรัมนะคะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ
ต่อไปค่ะเตรียมแป้งข้าวเจ้ามานะคะใช้ช้อนกินข้าวตวงไม่ต้องตวงพูนมากนะคะ18ช้อนขนาดนี้นะคะ18ช้อนหรือถ้าชั่งเป็นกรัมก็150กรัมค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมแป้ง2อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ต่อไปค่ะเตรียมแป้งมันมานะคะแป้งมันนี่เตรียมมา400 กรัมถ้าเราตวงด้วยช้อนแบบนี้ก็48ช้อนนะคะใส่แป้งมันลงไปค่ะ หลังจากเราคนส่วนผสมละลายดีหมดแล้วส่วนผสมต่อไปค่ะ มะพร้าวขูดนะคะมะพร้าวขูดนี่เราเตรียมมา300 กรัมมะพร้าวขูดแบบนี้นะคะ จะเป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้มะพร้าวทึกๆก็ได้ใส่ลงไปแต่ถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็สามารถใส่มากกว่า300 กรัมได้นะคะมะพร้าว หลังจากใส่มะพร้าวลงไปแล้วนะคะส่วนผสมสุดท้าย หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ที่เราต้มเอาไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วก็บีบเอาน้ำออกแล้วนะคะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ เวลาทำนะคะ น้ำตาลปี๊บที่เราใส่ลงไปน้ำตาลปี๊บจะช่วยให้ขนมเราหอมมากๆเลยนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลทรายธรรมดามันไม่ค่อยหอม เทคนิคของเราที่เราใส่น้ำตาลปี๊บเพราะว่ามันจะหอมมากค่ะ นี่ส่วนผสมของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เตรียมใบตองมานะคะ ใบตองสำหรับห่อค่ะ เราตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ใบตอง เตรียมมาห่อเลยค่ะ บางคนก็อาจจะห่อชั้นเดียว บางคนก็อาจจะห่อสองชั้นนะคะ เราป้องกันขนมแตกเราใช้ใบตองสองชั้นค่ะ ตักขนมใส่เลย ห่อใหญ่ห่อเล็กอยู่ที่ความชอบของเรานะคะ นี้เราใส่ประมาณช้อนครึ่งค่ะ แต่แล้วเอามะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูดโรยข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วห่อเลยนะคะ เวลาห่อเราใช้เข็มกลัดนะคะ คือไม้กลัดนะคะ ห่อแบบตามธรรมชาติ บางคนใช้แม็ก แต่แม็กนี่ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าแม็กอาจจะหลุดเข้าปากได้เวลาทานนะคะ นี่คือลักษณะการห่อนะคะ ใบตองมานะคะ เราใช้ใบตองสองชั้น มะพร้าวขูดโรยข้างหน้า วิธีการห่อนะคะ ห่อไม่ยาก แต่ถ้าใครไม่อยากห่อนะคะ จะใช้วิธีนึ่ง นึ่งแบบถ้วยตะไลก็ได้ อันนี้แล้วแต่ค่ะ วิธีการห่อห่อได้สองแบบ หรือว่าวิธีการนึ่ง นึ่งได้สองแบบ แล้วแต่ชอบค่ะ ขึ้นอยู่กับวัตถุอุปกรณ์ของแต่ละคนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเราห่อเสร็จแล้วนำมานึ่งค่ะ นึ่งนี้ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาที ถ้าของใครห่อใหญ่ก็ 20 นาที ถ้าใครห่อเล็กก็ 15 นาทีนะคะ เอาฝาปิดไว้ค่ะ ตอนนี้ขนมเราสุกแล้วนะคะ ออกได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากห่อนะคะ ถ้าใครไม่อยากห่อ ถ้ามีถ้วยตะไลก็ใช้ถ้วยตะไลนึ่งก็ได้ค่ะ เอาถ้วยตะไลมาเรียงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเอาถ้วยมานึ่งค่ะ นึ่งให้ร้อนๆนะคะ นึ่งให้ร้อน5นาที นึ่งถ้วยเปล่าก่อนนะคะ ให้ร้อนจัดๆ5นาทีค่ะ พอเรานึ่งถ้วยจนร้อนจัดแล้วนะคะ เปิดฝาออกค่ะ เสร็จแล้วตักขนมหยอดไปเลย ขนมที่เราเตรียมไว้นะคะ ขนมมันทิ้งไว้นานแล้วนะคะ เวลาจะตักหยอดควรจะคนนิดนึงนะคะ คนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะนอนก้นค่ะ เราก็ตักขนมหยอดไปทีละถ้วยละถ้วยตักจนเต็มเลยนะคะ พอเราตักขนม เสร็จแล้วนะคะ ใส่ถ้วยเสร็จแล้วมะพร้าวค่ะมะพร้าวขูดนะคะมะพร้าวขูดวางบนหน้าเลยหน้าขนม มะพร้าวขูดเป็นแผ่นๆเป็นเส้นๆนะคะ โรยแบบนี้มันจะทำให้ขนมเราน่ากินมากขึ้นนะคะ ใส่มะพร้าวลงไปค่ะ ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ความชอบแต่ละคนนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาไว้ค่ะนึ่งเวลาใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ พอนึ่งครบ 15-20 นาทีแล้วขนมสุกแล้วค่ะเอาออกจากเตาได้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือก็นึ่งต่อไปจะนึ่งแบบถ้วยแบบนี้ก็ได้หรือจะนึ่งแบบห่อใบตองก็ได้ แล้วแต่อันนี้วันนี้เรานึ่งให้ดู2วิธี แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ พอขนมเราเย็นแล้วก็มาจัดใส่จานสวยๆค่ะ อันนี้แบบห่อนะคะ อันนี้แบบนึ่งถ้วยตะไลแล้วแต่เราชอบ ใครมีวัตถุดิบแบบไหน มีอุปกรณ์แบบไหนก็ทำได้เลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ขนมหน่อไม้สูตรนี้ทำออกมาแล้วอร่อยมากค่ะ รับรองยังไม่มีใครทำที่ไหนมาก่อนเลย ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้สูตรนี้เอาไปทำขายเลยนะคะ ช่วงนี้หน่อไม้กำลังออกเป็นผลดีเลยค่ะ เวลาอยู่ในถ้วยนะคะ ถ้าเราจะแกะต้องรอให้เย็นนิดนึงนะคะ ถ้ารอให้เย็นแล้วเรามาแกะนะคะ ใช้ด้ามช้อนแบบนี้ค่ะ เวลาแกะนะคะ แกะโดยรอบแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะร่อนออกมาง่ายๆเลยนะคะ ใช้ปลายด้ามช้อนแกะออกมา ขนมแล้วก็จะร่อนออกมาแบบนี้ค่ะ น่าทานมากนะคะ อันนี้คือวิธีการนึ่งแบบถ้วยตะไล ลองไปทำดูค่ะ
เวลาเราจะแคะขนมออกจากถ้วยนะคะ ต้องปล่อยทิ้งให้ขนมนั้นเย็นก่อนนะคะ ถ้าแคะตอนร้อนๆขนมจะเละออกจากถ้วยไม่สวย เพราะนั้นต้องรอให้เย็นหรือว่าอุ่นๆก่อนถึงค่อยแคะขนมออกนะคะ ขนมถึงจะร่อนแบบนี้ค่ะ
ขนมนะคะ เนื้อแป้งเหนียวนุ่มหนึบเลย เนื้อแป้งเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมาก หอมกลิ่นมะพร้าว กลิ่นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะหอมกลิ่นน้ำตาลมะพร้าวมากๆเลยค่ะ